วันหนึ่งได้มีสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์บดบังแสงอาทิตย์ของชาวมนุษย์ ท่ามกลางความหวาดกลัว แต่ฉันกลับรู้สึกคุ้นเคย พวกคุณเคยตกอยู่ในความฝันที่แปลกประหลาดหรือเปล่า ราวกับว่ามันเป็นฉัน และฉันก็คือมัน จากนี้ไป มนุษย์ทุกคนต้องบูชาฉันเช่นดังพระเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำค่ะ เมื่อวันที่ สอง มิถุนายน พศ สองพันสองร้อยยี่สิบสี่ อุทยานสัตว์ป่าหนิงซีถูกโจมตีด้วยงูยักษ์ที่มีขนาดยาวมากกว่า หนึ่งร้อย เมตร แต่ผู้เชี่ยวชาญยังระบุไม่ได้ว่าเป็นงูชนิดใด และยังมีผู้คนบางกลุ่มสามารถจับภาพของสัตว์ที่มีรูปร่างคล้ายกับปลาวาฬยักษ์ลอยอยู่บนท้องฟ้าทางตอนเหนือของเมืองหนิง ทำให้ตอนนี้เมืองติดอยู่ในความโกลาหล และล่าสุดมีรายงานว่ามีอาชญากรรมระหว่างประเทศและมีการสัญจรมากมายภายในเมืองอีกด้วย นี่มันตัวฉันไม่ใช่เหรอ หะหา เออเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ฉันเข้ามาอยู่ในร่างอีกัวน่าทะเลงั้นเหรอ ผมมีชื่อว่าเฉินชู่ เป็นนักศึกษาปีสองของมหาวิทยาลัยหนิง ผมไม่ชอบวิธีการหาหอพักเลยหาพักที่ข้างนอกแทน ผมเป็นคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์เลือดเย็น สีสันของพวกมันทำให้ผมดูมีชีวิตชีวา ในวันนี้ได้มีสัตว์เลี้ยงชุดแปลกชุดใหม่มาลง ผมตกหลุมรักอีกัวน่าทะเลสะเทือนน้ำสะเทือนบกตั้งแต่แรกเห็น ปกติแล้วอีกัวน่าเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะอ่อนโยน แต่ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดที่ปล่อยมันออกมา ง่ำ เฮ้ยมันเจ็บนะเฟ้ย <coughs> โอ๊ย เออเออ และในตอนนี้ เอิม ฮะฮะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย ฉันสามารถควบคุมร่างกายของมันได้งั้นเหรอ เหมือนกำลังบังคับด้วยมืออยู่เลย นี่มันเหมือนกับเปิดโปรเลยไม่ใช่เหรอ ในที่สุดฉันก็จะได้ออกเดินทางเหมือนกับพระเอกของเรื่องในนิยายแล้วสินะ แต่ว่าอีกัวน่านี่มันทำอะไรได้กัน เปิด stream โชว์อีกัวน่างั้นเหรอ หรือจะไปที่ทะเลแล้วก็ ขุดหากระเป๋าเสื้อ <laughs> สงสัยแบบนี้คงไม่ใช่พระเอกของเรื่องแล้วเลย ตัวละครอื่นเวลาได้สูตรโกงมาเขาจะเป็นตัวร้ายที่ทรงพลัง หรือไม่ก็เป็นต้นไม้ใหญ่ที่สามารถ เป็นเทพแห่งจักรวาลได้ แต่ฉันกลับได้อีกัวน่าเนี่ยนะ <laughs> ฮ่าหิวจังเลยฮะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอีกัวน่ามันกินอะไร ในเมื่อแกเป็นอีกัวน่าน่าจะชอบเนื้อสินะ ฟุบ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 นี่ไง น่าอร่อยไหมล่ะ ว่าแล้วเชียวอีกัวน่ากับสัตว์ทะเลนี่ชอบเนื้อเหมือนกันสินะ หา ร่างโคลนได้รับการวิวัฒนาการ ห้า คะแนนงั้นเหรอ ส่วนคุณได้รับพลัง ศูนย์จุดห้า หลังจากทานอาหาร นี่มันอะไรกันเนี่ย หาหา ดูเหมือนว่า ฉันจะได้สูตรโกงจริงๆงั้นเหรอ ทักษะ skill แบบนี้ ทำเอาผมนึกถึงอดีตเลยสินะ ถ้าหากว่าแกฝึกท่าต่อสู้โดยไม่ฝึกศิลปะการต่อสู้ด้วย มันก็ไม่เกิดผลอะไรหรอกนะ แกต้องใช้เท้าเป็นฐานควบคุมเอว ส่งผ่านกระดูกไปที่นิ้ว พ่อครับวันนี้ผมเหนื่อยแล้วไม่วิ่งได้ไหม ไม่ได้ มีแต่พวกขี้ขลาดเท่านั้นที่ยอมแพ้กลางทาง ถ้างั้นผมจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด เฮ้ย เร็วกว่านี้อีก เอ้ย โอ้โอ้โอ้ยโถเอ้ย ลุกขึ้นมาซะ โตไปวันข้างหน้าไม่มีใครช่วยแกได้หรอกนะ นี่คือเงินเก็บทั้งหมดของครอบครัว ต่อไปนี้พ่อจะต้องเดินทางออกเป็นเวลานาน ดูแลตัวเองด้วย จำไว้ให้ดี ลูกจะต้องห้ามหยุดฝึกซ้อมเด็ดขาด เมื่อวันใดวันหนึ่งที่ลูกแข็งแกร่งพอ ลูกจะได้เห็นโลกอีกด้านหนึ่ง ผมจะได้เจอพ่ออีกไหมครับ จนกว่าที่ลูกจะเป็นปรมาจารย์เนี่ยนะ แต่บางครั้งพ่ออาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้ ลาก่อน ตั้งแต่วันนั้น ไม่ทันไรก็ผ่านมาเป็นสิบกว่าปีแล้ว เจ้าตัวเล็กนี่กินไวจริงๆนะ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ชื่อตัวละครเฉินลู่เลเวลสิบ พลังกายสิบ พลังจิตสิบสอง พรสวรรค์ควบคุมจิตใจ คุณสมบัติออร่าภายนอก ขั้นต้นค่าประสบการณ์ศูนย์ทับหนึ่งพัน สัมผัสออร่าขั้นต้นค่าประสบการณ์ศูนย์ทับหนึ่งพัน ทักษะ skill มวยอ่อนแปดทิศ ขั้นต้น ค่าประสบการณ์สี่สิบแปดทับหนึ่งร้อย ท่าเหยียบเมคาขั้นต้นค่าประสบการณ์หกสิบหกทับหนึ่งร้อย วิชามวยต้นทุย ค่าประสบการณ์สามสิบเก้าทับหนึ่งร้อย แยกร่างอีกูน่า วิวัฒนาการแล้วศูนย์ครั้ง คะแนนวิวัฒนาการสิบห้าทับสองร้อย หลังจากกินเนื้อไปเพิ่มขึ้นมาตั้งสิบห้าคะแนนเลยงั้นเหรอ ฮะ เอ้ย นี่ ร่างกายของฉันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน คะแนนที่อีกัวน่ากิน มันช่วยทำให้ร่างกายฉันแข็งแกร่งขึ้นสินะ ถ้าครั้งแรกก็เปลี่ยนแบบนี้แล้ว ถ้ามันได้คะแนนมากกว่านี้เลย บางทีมันอาจจะโตเท่ากับสัตว์ยักษ์ที่เราเคยเห็นในฝันก็ได้ มังกรสินะ <laughs> ฉันก็จะสามารถเป็นปรมาจารย์ที่แท้จริงได้ เอาเนื้อบดสิบปอนด์ไม่มีกระดูก เนื้อหมักหมูยี่สิบปอนด์ไม่มีกระดูก ไม่มีเอ็นไม่มีติดมัน เรียบร้อยแล้ว จะจ่ายเงินสดหรือสแกน ผมขอสแกนครับ เฮ้ย น่าจะพอแล้วนะ แค่นี้หน่อย เล่นเอาเหนื่อยใช้ได้เลยนะเนี่ย เฮ้ยรีบกินซะ ฉันจะได้เข้าขั้นปรมาจารย์สักที ในต่อมรับรสของอีกัวน่าเนื้อหมูเหมือนจะไม่อร่อยเท่าเนื้อวัวแฮะ เออ ผงยี่หร่าที่อยู่บนเนื้อวัวเหมือนจะขาดนิดหน่อย คราวหน้าคงต้องเพิ่มผงยี่หร่าอีกแล้วสินะ ณ ห้องฝึกซ้อม เยอะ หลังจากการฝึกซ้อมอย่างหนักค่าประสบการณ์ของคุณมวยอ่อนแปดทิศเพิ่มขึ้นบวกห้าหลังจากการฝึกซ้อมอย่างหนักค่าประสบการณ์ของคุณมวยอ่อนแปดทิศเพิ่มขึ้นบวกห้า เฮ้พลังกายของเราแข็งแกร่งขึ้นไม่พอ แม้แต่ความก้าวหน้าในการฝึกฝนก็เร็วขึ้นไปด้วยแฮะ สองวันต่อมา ความรู้สึกที่ผ่านมากับการฝึกหนักฉันจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เยอะเยอะ ชื่อตัวละครเฉินลู่เลเวลศูนย์พลังกายยี่สิบแปดพลังจิตสิบหกพรสวรรค์ควบคุมพลังจิตคุณสมบัติออร่าภายนอกขั้นต้นสิบทับหนึ่งพัน สัมผัสออร่าค่าประสบการณ์ขั้นต้นสิบทับหนึ่งพันทักษะ skill มวยอ่อนแปดทิศระดับกลางค่าประสบการณ์สี่สิบแปดทับหนึ่งร้อย ท่าเหยียบเมคาขั้นต้นค่าประสบการณ์หกสิบหกทับหนึ่งร้อย วิชามวยตันทุยขั้นต้นค่าประสบการณ์สามสิบเก้าทับหนึ่งร้อย ร่างแยกอีกัวน่าวิวัฒนาการแล้วศูนย์ครั้งคะแนนวิวัฒนาการหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าทับสองร้อย ถ้าในแง่ของการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ ตอนนี้ฉันน่าจะอยู่ประมาณสุดเขตแดนของแดนแสงแล้ว เขตแดนของศิลปะการต่อสู้โบราณนั้นแบ่งออกเป็นแสงมืดและการเปลี่ยนแปลง ในจุดสูงสุดของแดนแสงนั้นเขาจะสามารถ กลายเป็นปรมาจารย์ และสามารถต่อสู้หนึ่งต่อสิบได้ ถ้าเป็นจุดสูงสุดของแดนมืดนั้นเขาจะเป็นสุดยอดปรมาจารย์ของโลกที่สามารถปะมือหนึ่งต่อร้อยได้พวกเขาจะซ่อนอยู่ในตามตระกูลโบราณ ถ้าเป็นเขตแดนการเปลี่ยนแปลงลูกจะสามารถสู้หนึ่งต่อพันได้ ผู้คนเหล่านี้เขาก็เป็นดั่งสุดยอดปรมาจารย์ที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของโลกยุคปัจจุบัน ส่วนระดับที่สูงของการเปลี่ยนแปลงคือเขตแดน เทพกายนิรันดร์ซึ่งถูกบันทึกไว้ในแต่บันทึกโบราณเท่านั้น แล้วคุณพ่ออยู่ระดับไหนล่ะครับ สำหรับพ่อเคยอยู่ในเขตแดนมืดครู่หนึ่งหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น ว้าวสุดยอดไปเลยฮะ แต่งั้นก็พ่อก็มาจากตระกูลโบราณด้วยงั้นเหรอฮะ เฮ้ยตระกูลงั้นเหรอ เฮ้ยพ่อแค่มาจากลั่วต้วน ไอ้แกนี่ก็โตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย อีกมื้อเดียวก็จะวิวัฒนาการแล้ว อย่าทำให้ฉันผิดหวังเลย คะแนนวิวัฒนาการ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกทับสองร้อย คะแนนวิวัฒนาการ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดทับสองร้อย คะแนนวิวัฒนาการ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดทับสองร้อย คะแนนวิวัฒนาการ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าทับสองร้อย ใกล้จะวิวัฒนาการแล้ว อดใจรอไม่ไหวเลยสิ คะแนนวิวัฒนาการ สองร้อย คุณสมบัติครบตามข้อกำหนดในการวิวัฒนาการ และกำลังจะเริ่มวิวัฒนาการ แง่ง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 เอ้ย เออ เออ เฮ้ยอะไรเนี่ย ไม่คิดเลยว่าการวิวัฒนาการจะเจ็บมากขนาดนี้ เออ ฮะ อะไรเนี่ย ไหนขอลองหน่อยสิว่าจะแข็งแกร่งขนาดไหน โห พลังของอีกัวน่าวิวัฒนาการไม่ธรรมดาจริงๆ หน้าต่างสถานะ ร่างแยกอีกัวน่าวิวัฒนาการแล้วหนึ่งครั้ง และได้ทำการ อัปเกรดพลังกาย พลังจิต และพลังออร่าเพิ่มมากขึ้น ฉันไม่คิดเลยว่าตอนที่ร่างคนวิวัฒนาการค่าพลังกายกับค่าพลังจิตจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าด้วย แบบนี้ก็ดีเลยสิ ฉันไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับการเติบโตนี้ ความแข็งแกร่งในตอนนี้ ฉันของฉันก็ยังคงอ่อนแอมากจนเกินไป ถึงมันจะเพิ่มเป็นสองเท่าแล้วก็เถอะ หรือว่าทุกครั้งในการวิวัฒนาการ ออร่าจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่ากันนะ ถ้าเป็นอย่างแรกความแข็งแกร่งในช่วงเริ่มต้น ก็จะเป็นความเร็วที่ดี แต่ถ้าเป็นอย่างหลัง มันก็น่ากลัวไม่น้อยเลย ดูจากพลังตอนนี้แล้ว ฉันน่าจะอยู่ในระดับมืดแล้วนะ การเปิดใช้งานคุณสมบัติทำให้ฉันปลดปล่อยออร่าออกมาได้สินะ <laughs> ถ้างั้นฉันก็เป็นปรมาจารย์ของแท้แล้วนะสิ แต่ถ้าการฝึกแบบนี้เต็มที่วันหนึ่งก็จะได้ประมาณร้อยคะแนน เนื่องจากการพัฒนาเป็นแบบสะท้อนกัน เฮ้อ หากต่อไปนี้อีกัวน่าทะเลก็สามารถปลดปล่อยออร่าได้ด้วยงั้นเหรอ จ้าจ้า ปอกปอกปอกเฮ้ยเสียงอะไรกันนะอีไอ้เจ้าบ้านี่ มีอะไรล่ะครับ ฮะเจ้าเจ้านี่ น่ากลัวเป็นบ้า เจ้าเด็กนี่มันอะไรกัน รู้สึกว่าจะสามารถขยี้ฉันได้ภายในพริบตา เออเออเออคือว่าพอดีว่าตอนนี้มันก็ดึกแล้ว ฉันได้ยินเสียงมาจากข้างบนเลยมาเช็คดูนะ นายกำลังจัดตกแต่งห้องใหม่งั้นเหรอ <laughs> ไม่ใช่หรอกครับ ผมกำลังฝึกซ้อมน่ะ ไม่คิดว่ามันจะเสียงดังแบบนี้นะครับ ฝึกซ้อมงั้นเหรอ ไอ้บ้าที่ไหนมันฝึกซ้อมอย่างกับแผ่นดินไหวกันวะ เอ้ย น่าสงสัยขอดูสิ เออเออเอออ้าวเฮ้ยไอ้เจ้าบ้านี่มันใช้วิธีการฝึกแบบไหนกันเนี่ย น้องชายช่วยปรับเปลี่ยนวิธีการฝึกซ้อมให้มันเบาลงกว่านี้ก็ได้นะ ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวผมจะช่วยปรับเปลี่ยนวิธีฝึก เดี๋ยวนี้ละ
ขอบใจนะน้องชาย เสียงกิ้งก่า เสียงกิ้งก่า